โครงการสมดุลชีวิตคนทำงาน Work Life Balance ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 19 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่เลขที่ 120 หมู่ 7 ตำบลกะแดะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีบุคลากรทั้งหมด 17 คน ประกอบด้วย ข้าราชการ 6 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน พนักงานราชการ 3 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการ 7 คน ในปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ได้ดำเนินการโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม เอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน โดยมีการมอบนโยบาย แต่งตั้งคณะทำงานการตรวจประเมินหน่วยงานในโครงการการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน พร้อมแจ้งให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนทราบ และร่วมกันปฏิบัติประกอบด้วย บริเวณรอบอาคารสำนักงาน มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามอยู่เสมอ มีป้ายบอกทิศทาง สัญลักษณ์บนพื้นและป้ายสำนักงาน สถานที่จอดรถ จัดให้มีจุดจอดรถราชการ และผู้มาติดต่อราชการ มีสัญลักษณ์บอกความต่างระดับของพื้น พื้นมีสภาพดีไม่มีสิ่งกีดขวางและมีต้นไม้ประดับตามความเหมาะสม ห้องพัสดุ เก็บเฉพาะของที่มีความจำเป็นต้องใช้งานโดยจัดวางให้สามารถหยิบใช้ได้สะดวก ห้องน้ำพร้อมใช้งาน มีการระบายอากาศและแสงสว่างเพียงพอและไม่มีกลิ่น ภายในอาคารมีการแบ่งพื้นที่การปฏิบัติงาน เสา หรือผนังของอาคารจัดวางอุปกรณ์ที่จำเป็นในการปฏิบัติงาน ประตูหน้าต่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีการกำหนดพื้นที่ห้องทำงานเพื่อการปฏิบัติงานเป็นสัดส่วน มีจุดรับประทานอาหารว่าง และมุมกาแฟโดยแยกโซนจากห้องทำงาน ไม่รบกวน และสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้ปฏิบัติงานในห้องทำงาน โต๊ะกลาง ต้องวางอุปกรณ์ไม่เกิน 10 อย่าง โต๊ะทำงานมีวัสดุอุปกรณ์ตามความเหมาะสม จัดเก็บเก้าอี้หลังเลิกงาน และเก็บเอกสารต่างๆเข้าแฟ้ม ชั้นเก็บเอกสารมีผู้รับผิดชอบจัดลำดับ เลขที่ดัชนี และรายชื่อแฟ้ม แสงสว่างเพียงพอต่อการทำงาน อุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และมีเลขกำกับบนแผงสวิตช์ไฟฟ้า โทรศัพท์และโทรสารมีสภาพพร้อมใช้งาน และปิดเครื่องทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน คอมพิวเตอร์จัดเก็บสายเรียบร้อยและปิดเครื่องหลังเลิกใช้งาน หลังเลิกงานจัดเก็บทำความสะอาดโต๊ะทำงาน นำขยะใส่ในที่รองรับพร้อมแยกประเภทขยะ กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่เพื่อรณรงค์ลดเลิกบุหรี่ และมีการจัดพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ไว้เป็นสัดส่วน ประชาสัมพันธ์ข้อมูลเพื่อป้องกันโรคระบาด ส่งเสริมสุขภาพอนามัยในสถานที่ทำงาน รวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติงานได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทางศูนย์ได้มีขึ้นได้แก่ กิจกรรมทำความสะอาดใหญ่ กิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2566 ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2566 และครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 กิจกรรมซักซ้อมการป้องกันอัคคีภัยและจัดอบรมสาธิตการใช้เครื่องมือระงับอัคคีภัย เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2566 พร้อมแผนป้องกันระงับอัคคีภัยของหน่วยงาน การจัดสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาอย่างเหมาะสมในทุกวันพุธ โดยกำหนดเวลาออกกำลังกายของหน่วยงาน ตามความถนัดของแต่ละคนบริเวณสถานที่ทำงาน และกิจกรรมปลูกผักสวนครัวปลอดภัย เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีสุขภาพที่ดี จากการดำเนินงานโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ส่งผลให้บุคลากรของศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 19 มีคุณภาพการทำงานที่ดีขึ้น ทั้งด้านสุขภาพกายและจิตใจ เกิดความสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตการทำงาน
019